เสียบสายไฟและเสียบสายไฟและเสียบ HDMI เสร็จแล้วอ่ะมันง่ายมากกดอยู่ 2-3 ทีเนี่ยเราก็จะสามารถดูภาพกล้องวงจรปิด PIXELS จากที่ไหนก็ได้ในจักรวาลนี้ติดตั้งง่ายใช้งานง่ายถ้าคนอย่างพี่ทำได้ใครก็ทำได้ ในทุกสถานที่ที่พี่ต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศน้าเน็ก555 โรงงานเก๊กฮวยร้านลุงป้าบ้านล่างที่จังหวัดตราดหรือแม้กระทั่งบ้านที่พี่อยู่เนี่ยทุกสถานที่เนี่ยพี่ใช้กล้องวงจรปิดของ PIXELS เหตุผลง่ายๆก็คือนอกจากคุณภาพมันดีแล้วสิ่งสำคัญก็คือมันง่ายมากมันใช้งานง่ายมากวันนี้พี่ก็เลยจะทำให้ดูว่ามันง่ายดายขนาดไหนทั้งหมดนี้ก็คือ PIXELS Newgen X Series เมื่อเราแกะกล่องออกมาเราก็จะเห็นข้าวของต่างๆแบบนี้โอเค ถ้าเห็นหน้าตาแบบนี้เราเรียกว่ากล้องแบบฟิกมุมคืออยากให้มันถ่ายตรงไหนก็ไปแปะตรงนั้นมันก็จะ จ่ออยู่ตรงนั้นแบบฟิกมุม แต่ถ้าเกิดเห็นหน้าตาแบบนี้อันนี้เรียกว่ากล้องหมุนเขาจะสามารถฝัดแฝง กวัดแกว่งไปมา180 องศา แผ่นซ้ายแผ่นขวาดูมุมนู่นนี่ อันนี้เหมาะสำหรับแช่ไว้เฉยๆอันนี้เหมาะสำหรับ สอดส่องกวาดแกว่งไป อันนี้คืออะแดปเตอร์สายไฟ อันนี้คือสาย HDMI อันนี้เป็นเมาส์ แล้วก็อันนี้เป็นถ้วยกาแฟซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ อันนี้ เรียกว่ากล่องอะไรไม่รู้แหละแต่พี่เรียกมันว่ากล่องดำเพราะอะไรเพราะมันเป็นกล่องและมีสีดำ <laughs> หน้าที่ของมันก็คือเป็นกล่องบันทึกข้อมูลต่างๆมา มันง่ายชนิดที่ว่าใครๆก็สามารถติดตั้งได้เสียบไฟเข้ากล่องดำบับ เสียบสาย HDMI จากจอ มากล่องดำ บับก็ให้ หลังจากนั้น เราก็เสียบสายไฟ เข้ากล้อง บับแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ นี่โอ้โห ยังไงเราเห็นไหม แต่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 มันง่ายมากเสียบสายไฟและเสียบสายไฟและเสียบ HDMI เสร็จแล้วอ่ะทีนี้อยากจะไปแปะตรงไหนก็แปะไปดิเห็นไหมเล่ามันง่ายมากเลย เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่าวิธีการดูภาพจากกล้อง Pixel ในมือถือทำยังไง แน่นอนคุณจะต้องมีแอป Pixel ก่อน ซึ่งพี่ใช้กล้อง Pixel อยู่แล้วพี่ก็จะมีแอปนี่เป็นรูปตัว P แบบนี้ นะ วิธีการก็คือว่าบนจอปุ๊บคลิกขวา ตึบ ไปตรงนี้ Fast Network บับเข้าให้เห็น QR code แบบนี้ เราสลับกลับมาเปิดแอปหมับเข้าให้เอาละพอเปิดแอปเสร็จแล้วมันก็จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านบนนี่อันนี้เป็นโรงงานเก๊กฮวยของพี่ อันนี้เป็นออฟฟิศออนไลน์ที่เราอยู่กันตรงนี้ ไม่ต้องไปสนใจมันกดบวก บับเข้าให้ แล้วก็สแกน QR code หมับเข้าให้เอาละมาละมาละมาละปิ้นแต่แนวกดยืนยันหมับเข้าให้ นี่ครับผม นี่ครับผม เห็นไหมครับ มันง่ายไหมเล่า มันง่ายดูสิกดอยู่ 2-3 ทีเนี่ยเราก็จะสามารถดูภาพกล้องวงจรปิด Pixel จากที่ไหนก็ได้ในจักรวาลนี้ที่มีสัญญาณเน็ตนี่แหละคือจุดเด่นของ Pixel นอกจากคุณภาพที่ดีแล้วสำคัญคือมันง่าย ติดตั้งง่ายใช้งานง่าย ถ้าคนอย่างพี่ทำได้ใครก็ทำได้เพราะฉะนั้นนี่กล้องวงจรปิดที่ดีๆเนี่ยมันก็ควรจะไม่ซับซ้อนแบบนี้แหละ